สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้นี่เฮ็ดเมนูแบบว่าเบาๆนะคะ
สวัสดีครับ
พี่น้องจ๋ากุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งพี่น้อง
เบา
ฮ้อนๆเลยเพิ่งเฮ็ดใหม่ๆเลยเด้อค่ะนี่เฮ็ดเสร็จกะเทใส่ถาดมึงไอฮ้อนนะคะผักเครื่องเคียงบ่มีหยังหลายค่ะ พี่น้องจ๋าเอามาตกแต่งเด้อค่ะ พี่น้องให้มันถาดมันสวยมันงามนะคะ เอามากินนำกันจัดเลยป้า
จัดเลยหอมไปทั้งบ้าน
แล้วเพิ่มอันนี้ใส่พร้อมพี่น้อง ใส่เนยด้วยค่ะ มันต้องค่อยหอม
มันสุดติ่งจริง
ใส่งาเข้าไปพร้อม
อร่อย จะไหม
อร่อย
อืม
แซ่บอยู่ นัว
อร่อยว่ะ เฮ้ย บ้านบ้านบ้าน
เฮ็ดยังไง
ไอ้อร่อยอร่อยอร่อย ปานอยู่ปานอยู่
ห่อเบคอนกุ้งใส่ผักอร่อย
มันต้องปั่นนี่เลย
อร่อยเนาะ ไม่กินนานแล้ว พอดีมีเครื่องอยู่เฮียนพอดีจ้ะ อร่อย
อ่า
ห่อใส่ผักอย่างเงี้ยอร่อย ผู้มากินเนาะป้าวุ้นเส้นไปไหม ใส่วุ้นเส้นสองห่อนี่พี่น้อง นี่ใส่เบคอนด้วย ขิง
มีฮอดเบคอนนะ
ใช่ ขิงข่อยอยู่ไสล่ะ นี่ใส่ขิงรากผักชี มันต้องไปพร้อมกัน นี่ เอาคำใหญ่ๆตาสวดพี่น้อง เข้าปากลมบ่ละอ้วน
เอาปะ เฮ้ยเฮ้ย
อร่อย
อร่อยเอ็งเอ็ง โอ้ อุ้ย กุ้งยังไม่ตาย <laughs> ดึงมันยังดิ้นอยู่เลย นี่ หอมอร่อย
มันขาดขิงบ่ได้ดิพี่น้อง มันต้องมีขิงนะคะ ถึงจะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ มันถึงจะอร่อย
อืม อ๋อ
อันนี้หนูเพิ่มผักเข้าไป
ว่า
ใส่แครอทใส่ สามขาวเข้าไป
มันยิ่งหอมใหญ่เลยอ่ะ หอมหวาน
เฮ็ดให้ลูกกินได้อพี่น้อง ผู้เฒ่าก็กินแซ่บเด้อสิเมนูสิ
สุดยอด กินมันเล็กน้อยเหรอ ไม่ได้กินนาน
เด็กชอบมั้ยเนี่ย ไปร้านอาหารเด็กจะต้องเอากุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งชุบแป้งทอดอย่างเงี้ย
เมนูยอดฮิต ปาน
แม่มันแซ่บ
กินน้ำมือกันมือว่า
มันอุลัวละมุนไปน้ำกันนะพี่น้องนะข้าจะแสบหลายพี่น้องจ๋าบอกโปรโมชั่นกาแฟ B7 กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะใกล้สิเมิดโปรเลยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของควบคุมความดันนะคะ เป็นเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือดไขมันคอเลสเตอรอลนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ร่างกายอ่อนเพลียปวดหัวไมเกรนปวดคอเข้านะคะ สามารถดื่มกาแฟ B7 ได้เด้อพี่น้องเด้อโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ซื้อ 5 กล่องแถม มินิอีก 1 กล่องได้ไปฉีกชงดื่มหาสิบหาซองยังไม่พอนะคะพี่น้องจ๋าอิหลาแถมชุดแก้วไปเลยค่ะ 1 ชุดนะคะ ในราคาเพียง 990 บาท ส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจก็รีบๆจับจองนะคะ เดี๋ยวปูมันสิหมดก่อนพี่น้อง
ก็ดีมาก
ใส่หมูสามชั้นเบคอนก็อร่อยนะ
อืม
มันต้องมีหมูสามชั้นหรือเบคอนนะพี่น้องใส่ขิงรากผักชี
มันจะเพิ่มความมันความหอม
ใส่ขิงลงไป กระเทียมทุบ ฝึกให้ลูกกินผักกะ ใส่หอมขาว หั่นเป็นเตาๆหน่อยๆบางๆใส่แครอทลงไปข้าวโพดลงไป ข้าวโพดอ่อนนะคะ ฝึกให้เด็กกินผัก มีเหรอเอาใส่ผักลงไปเพราะว่าเพลงมิวสิกแล้วเป็นคนบอกความมากินผักต้องเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง
อืม
เลือกผักที่มันเข้ากันนะคะแม่จะไปใส่บักมะระด้วย <laughs> บอกออกกัน
ใส่มะระกันเลยกิน
อร่อยอ่ะ เผ็ดบักหลายด้วยเนี่ย มันอุรัวเนาะ
มดอันนี้มด อันนี้ก็มด รสชาติมันอร่อยไง
ไม่ต้องใส่น้ำมันด้วยพี่น้อง น้ำมันจากหมูสามชั้นอ่ะหรือเบคอนมันออกมา
มันจะพอดีเลยนะ
อยากให้มันหอมใส่เนยเข้าไป ใส่น้ำสต๊อกหรือน้ำซุปนิดนึงพี่น้อง อร่อย
มันจะอุลัวอุลัว อ่า
อร่อยไหม
อืม อืม ต้มใจยาก
เมนูเพจมิวสิกเพิ่น request มาพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยอยากให้กินตำ กินทุกมื้อบ่ดี เพิ่นก็เลยหาเมนูมาให้กิน ถาดข่อยก็บ่สมประกอบ
เลื่อนไปตามสเต็ป <laughs> ปล่อยมอดตัดกระเบา
เรื่องเบคอนทำไม
เอาไปเถอะก็กินพืชและเบคอน
นี่ทิ้ง
โอ้โห
วุ้นเส้นนี่ใส่อันดับสุดท้าย วุ้นเส้นก็เฮากะ มักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลนะคะ วุ้นเส้นใส่น้ำตาล ใส่ซอสซีอิ๊วขาวนะคะหรือฝาเขียวก็ได้เด้อพี่น้องรสดี แล้วก็ซีอิ๊วดำ
เพิ่มสีสัน
พริกไทย คุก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 ในเส้นพี่น้องให้มันเข้ากันแล้วก็เอามาเทลง แล้วก็ปิดฝาหม้อมันพี่น้อง ไฟปานกลางนะคะ ส่ำนั้นแหละพี่น้อง
อิดกิ้งอยู่แวบ
ยังอร่อย
ๆอย่าหนีค่อยไปไหน
เห็นไหม นี่เด้นี่เด้ นี่ขิงเนี่ย
อืม ขิงอร่อยจริง ไปกินในร้านอาหารมันก็ให้มานิดเลง หม้อหนึ่ง กินคนเดียวก็หมด วันนี้มันเรียกไม่ใช่หม้อนี่ก็เป็นถาด <laughs> ทำที่เป็นถาด อือ
กินโฟมอ่ะนี่เนี่ย
อืม
อร่อยไหม
อืม
เอาให้หมด กุ้งไม่หมดช่างมัน เอาเส้นให้หมด
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
อ่ะ เอากระเทียม
กุ้งไว้ให้น้องบิ๊กไอสักหน่อย น้องบิ๊กไอยืน นั่งเฝ้าอยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะกินเสร็จกันวะ
แซ่บตัวพี่น้อง แนะนำเด้อพี่น้องเป็นเมนูที่แบบว่า
โอ้
เด็กกินแซ่บกินอร่อยผู้เฒ่ายำง่ายคล่อง มีประโยชน์พร้อมพี่น้องเป็นเมนูที่ ฝึกให้เด็กน้อยนะกินผักผู้ใหญ่บ่มักกินผักกะฝึกได้ค่ะพี่น้องจ้า ใส่แบบนี้แหละง่ายๆนะคะเอาคลิปนี้แม่ม่านกับเพชรมิวสิกก็มากินแซ่บๆให้พี่น้องเมืองเด้อค่ะเด้อเมนูนี้จัดนะคะจัดเด้อพี่น้อง ลูกเต้าเจ้ามักแท้ๆค่ะพี่น้องจ้าเอาสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพชรมิวสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า